กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลู่เพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงสิบนาทีครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงาน เปลี่ยนแผนกแล้วนะครับ เปลี่ยนแผนกเขาประจำการแล้วนะครับ ทีมเวทีตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังพักผ่อนนะครับ ได้เวลาพักผ่อนทีมเวทีครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ ตอนนี้กำลังขยับรถขยับล่าครับ มาลง mix ครับ พื้นที่ mix เอารถมาลง mix ครับตั้งห้าน mix ครับ พักกินข้าวกินน้ำพักผ่อนครับ ลุยอีกที่กับช่วงประมาณบ่ายสามสี่โมงครับ ขึ้นระบบไฟ ข้างบนข้างบน ครับวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่นะครับ โรงเรียนบ้านชัยศรีสุขนะครับ ตำบลยางอุ้ม อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านได้ถามราคาบัตรนะครับ ว่าราคาบัตรจะเท่าใดนะครับ หรือว่าชมฟรี รอรุ่นนะครับ ตอนนี้ระบบ ลำโพงสองข้างก็ตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบไฟด้านหลังก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ระบบสายระบบหยัง ตอนนี้ก็รอแต่ ทีมงานครับ กำลังลุย กำลังเล็งครับ ระบบ ระบบจอ แล้วก็ทีมประดับนะครับ ช่วงแรงๆก็จะเป็นระบบไฟเขาประจำการนะครับ ซึ่งทางด้านร้านค้าร้านขายก็เริ่มทยอยกันมาหลายแล้วครับ หลายร้านแล้ว ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ งานงอกครับ สิบริตัดต้นไม้ บางมิกครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะลากล่างซ้ายนะครับ ล่างซ้ายตอนนี้มีอยู่ สิบกว่าอันนะครับ เดี๋ยว พอเดินทางไปปาจีนนะครับเขาจะเอามาเพิ่มอีกพอแต้มเอามาเพิ่มให้อีกยี่สิบอันนะครับ ยี่สิบอันนี่นะพอจะหอดหนาเวทีพอดีนะครับพี่น้อง ป้องกัน รถล่าเหยียบซ้ายนะครับมันมีปัญหาครับ ตอนนี้ก็เร่งมือกันเต็มที่ครับให้แล้วแต่เว้นครับพี่น้อง บ่เกิน บ่เกินหกโมงครับ หกโมงทุ่มหนึ่งละประมาณนี้ครับเสร็จทุกระบบพร้อมเช็คซาวด์นะครับ เริ่มกันทำการแสดงเหมือนเดิมครับสามทุ่ม สอดแจ้งครับ ตอนนี้ลงระบบมิก ลงมิกลงบอร์ดไฟครับ
ลืมใจข้าวนำ กินแล้วแล้วย่างเฉยถุยอยู่ กินแล้วแล้วย่างนี้ไปนี่มันดี เดี๋ยว
เสร็จแล้วก็พักผ่อนครับกินข้าวกินน้ำครับลุยต่อช่วงประมาณบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งครับลุยเพื่อให้เสร็จ แต่เว้นครับ อากาศร้อนนะครับมื้อนี้ ร้อนแห้งเลยล่ะครับ ครับระบบจอก็เริ่มทำการนะครับด้านบน ฟอหนาอหยังตอนนี้กะ กำลังไล่เก็บครับ ฟอหนาก็ยื่นออกมาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังไล่เก็บ ฉาก ไล่เก็บฉากไล่เก็บบันไดครับ รอเพิ่นขึ้นคานแล้วครับ คานไฟ ขึ้นจอเสร็จขึ้นคานไฟแล้วก็ทีมงานไฟก็จะเข้าไปประจำการนะครับ นี่ครับเป็นตัวทัด จากรถคันนี้นะครับ ได้ขึ้นไป พอขึ้นเสร็จแล้วทีมไฟก็จะเข้าลุยทันทีครับ แต่อยู่ใกล้ๆครับเดินทางมาครับพี่น้อง พื้นที่ โอเคเลยครับตอนนี้ยังบ่มีไผมาจับจองพื้นที่นะครับ ว่าช่วงนี้ก็ยังแดดร้อนอยู่ครับ ซึ่งคาดว่าอีกจักหน่อยครับ ก็น่าจะเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ เริ่มจะเอาทัดเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมสังกะสีกำลังเดินทางมานะครับบ่ทันฮอดนะครับ ทางเจ้าภาพก็รอทีมสังกะสีอยู่นะครับ ตอนนี้ ทีมสังกะสีก็ออกจากงานบ้านอีหลาน้อยเมื่อคืนนี้นะครับ เดินทางออกมาแต่เช้าครับ เพื่อมาทางนี้ต่อนะครับก็คาดว่าอีกสักพักครับ เดินทางก็น่าจะเดินทางมาฮอดครับ ร้านค้าร้านขายอยู่ภายในเบิดนะครับ สังกะสีนี่ล้อมอยู่ภายในเอาร้านค้าอยู่ภายในเบิดเลยนะครับ สังกะสีนี่ชุดใหญ่นะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ